สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เพื่อนเขาปลื้มคุณไหม ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์เลย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัว ตัวอักษรเจ็ดตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับคุณได้นะคะ G P B V S Q เพื่อนเขาปลื้มคุณไหม อู้ The Tower <laughs> แสดงว่าเซอร์ไพรส์เนาะเซอร์ไพรส์ <laughs> ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าเพื่อนเขาจะได้เจอ อือหือ Seven of Pentacles ไม่คิดว่าเพื่อนเขาจะได้เจอเจอหรือมีใครนะคะ อาจจะแบบโสดมาพักใหญ่ก็ได้เนาะ หรือว่าไม่เห็นวี่แววมาก่อนว่า อยากมีแฟน อยากมีใคร อยากใดๆ <laughs> น่าจะเป็นอะไรที่แบบช็อกในความรู้สึกของเขานิดนึง หรือว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่กระทันหัน หรือว่าคู่คุณน่ะจะเป็นอะไรที่แบบว่า อืม ไม่ธรรมดา <laughs> คือมันมีความแตกต่างอะไรที่แบบยังไงดี เช่น อืม อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้เนาะ ต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมต่างศาสนานะคะ แบบมีความต่าง มีความแบบเฮ้ย เออ คนนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย มีความต่างความคิดต่างอายุได้หมดเลย มีอะไรที่แบบไม่ ไม่น่าจะเหมือนในภาพที่เขานึกไว้อะ เซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์ในความรู้สึกของเพื่อน แล้วก็ แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์ในทางที่ดีนะ คือแบบว้าวอะ ออก ออกแนวว้าว ไม่ใช่ออกนะ เฮ้ย ใช่เหรอ ไม่ใช่นะ จะออกแนวว้าวมากกว่าว่าแบบ เออเว้ย มันต่างกัน แต่มันก็พากันไปรอดเนาะ หรือว่าถึงจะมีอะไรที่ดูไม่เหมือนไม่คล้าย หรือว่าดูว่าไม่น่าเป็นไปได้ แต่คุณสองคนก็ทำมันให้เป็นเรื่องง่าย เป็นเรื่องปกติอะค่ะ เรียกได้ว่าคงจะรักกันจริงๆนั่นแหละ เลยแบบฟันฝ่ากันมาทุกอุปสรรคเลย ยากเย็นยังไง อะไรยังไงก็ ก็ผ่านกันมาได้ บางคนเรารู้สึกว่าคุณ คุณมีอะไรที่ ใช้คำว่าอะไรดีนะ มีอะไรที่แบบทำให้เพื่อนเขารู้สึกดีนะ น่าจะแบบ มองแล้วดูออกว่า น่าจะจริงใจกับเพื่อนเขาอะ น่าจะ น่าจะเห็นบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณในแววตาของคุณในทัศนคติคำพูดอะ บางสิ่งบางอย่างอะ มันสะท้อนความเป็นตัวตนของคุณออกมา แล้วเขารู้สึกว่า เออ ดีใจจังเลยที่แบบเพื่อนเลือกผู้หญิงคนนี้หรือว่าผู้ชายคนนี้เข้ามานะคะ มันดูแบบ ดูมีแววว่าจะเป็นคนดีอะ จะเป็นคนที่ไม่ทำให้เพื่อนเขาเสียใจหรือว่าผิดหวัง เราคิดว่าเขาเห็นความพยายามของคุณมากๆนะ ฉะนั้นสิ่งที่ต่างอาจจะเป็นเรื่องที่หินมากๆ อาจจะแบบ ผู้ใหญ่ไม่ค่อยปลื้มในตอนแรกก็ได้ หรือแบบมันเหมือนมันมี challenge มันมีอะไรบางอย่างเข้ามาที่แบบ คุณสองคนไม่ได้ไม่ได้เจอกันง่าย ไม่ได้แบบ มัน มันเหมือนต้องเป็นปาฏิหาริย์หรือเปล่า ที่แบบทำให้คุณสองคนมาแบบ เฮ้ย ไปเจอได้ยังไงอะ ไปหามาจากไหนอะไรทำนองนี้เนาะ ทั้งความต่างเอ่ย ทั้งอะไรเอ่ย อะไรอย่างเงี้ย ดู ไม่น่าเป็นไปได้สักอย่างสักทาง แต่เขาก็เห็นพัฒนาการที่ดี โดยเฉพาะในฝั่งเพื่อนเขา ฝั่งคุณน่ะ เราคิดว่าเขา เขาเห็นความจริงใจแหละ เขาเห็น เห็นความสุขที่มันออกมาทางสีหน้าแววตาเนาะ บางอย่างของบางอย่างมันโกหกกันไม่ได้นะ แล้วยิ่งถ้า อายุเยอะขึ้นน่ะ มันประสบการณ์การมองคนน่ะ บางทีมันก็พอจะมองออกเหมือนกัน อาจจะไม่ได้มองออกทั้งหมด แต่ความ ความน้ำใสใจจริงอ่ะ มัน มันปรากฏอยู่ในแววตาอยู่บ้างนะ พอจะรู้อยู่ว่าใครที่เข้ามาหาเพื่อนเขาเนี่ย ต้องการอะไร อยากได้อะไร มีอะไรมา offer ให้อะไรได้บ้าง หรือว่าอยากได้อะไร หรืออะไรยังไงทำนองเนี้ย เขาพอจะอ่านบางอย่างออก จากการที่ได้พบเห็นคุณบ้างนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ เรารู้สึกว่าเขามองว่าความรักของคุณสองคนน่ะ มันเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ เพื่อนเขาก็ดูมีความสุขมากขึ้นนะคะ ดูมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะอ่ะ อาจจะแบบ จากคนที่ เงียบๆเฉยๆ ช่วงนี้อาจจะยิ้มเก่ง <laughs> ยิ้มบ่อยเนาะ โลกเป็นสีชมพู ตะมุตะมินู่นนี่นั่นนะคะ หรือแบบ อืม เราคิดว่าเขาน่าจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงทางฝั่งเพื่อนเขาอย่างชัดเจน แล้วเขาก็รู้ว่าคุณสองคนอะพยายามอย่างมากที่จะประคองความสัมพันธ์นี้ คือมันต้องเมาส์กันบ้างแหละว่ามันมีอุปสรรคอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วเขาก็ต้อง น่าจะคุยให้เพื่อนเขาฟังเหมือนกันว่า นี่นะคุณก็พยายามตรงนี้ตรงนี้อยู่เหมือนกัน เพื่อนเขาทำคุณก็ทำ มันเป็นคู่ที่แบบ ต่างคนต่างพยายามอะ มัน มันเป็นเหมือนแบบสองฝ่ายมีทั้งให้มีทั้งรับดีอะ ไม่ใช่เขาเห็นว่าโอ้โหเพื่อนเขาทุ่มเททุ่มเทแต่คุณก็ลอยหน้าลอยตาแบบรับอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่เนาะ มันดู มันดูมีความสมดุลในความรักดีนะคะ ไม่ ไม่มีใครรักใคร น้อยไปกว่ากัน หรือว่าหย่อนไปกว่ากัน แต่เขาก็จับตามอง โอ้ my god ช็อกพูดไม่ออก The Lover โอ้ย คือ โอ้ย เรียบเรียงคำพูดไม่ถูกเลยช็อก คือเขาว่าแอบมองดูอยู่เห็นตอนต้นว่า เออ พัฒนาการมันดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่เห็นเพื่อนเขามีความสุขนานแล้ว ไม่เห็นมันแบบพยายามทำอะไรสักอย่าง ดูมันช่วงนี้มันดูมันกระตือรือร้นในชีวิต อยากสร้างครอบครัว อยากเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ เขาก็ดีใจนั่นแหละ เป็นห่วงอยู่เนาะ เขาก็อยาก เห็นเพื่อนเขามีความสุข มีใครสักคนที่แบบ มาดูแลด้วยความจริงใจนะคะ อายุก็น่าจะปูนนี้แล้วเนาะ น่าจะแบบไม่ได้อยากเห็นอะไรแบบแวบมาแวบไปอะ มองหาอะไรที่แบบเป็นคอมมิต ที่เป็น long term แล้ว ไม่ได้อยากเห็นอะไร แค่แบบตื่นเต้นเร้าใจไปวันๆ <laughs> หมดเวลา หมดเวลาแบบเหนื่อยแล้วเนาะ อยาก อยากเจอแบบดีไปเลยอะ ดีแล้วดูแลกันไปเลยยาวๆ โอเค กลับมาที่ พี่ไพ่อีกครั้งหนึ่ง เราคิดว่ามันเป็น มันน่าจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เขา เห็นเป็นประจักษ์กับสายตาว่า คู่คุณแม่งรักกันจริงๆอะ ขออภัยในคำไม่สุภาพ คือแบบ เออ ฉันยอมใจแกเนาะ สองคนเลยแบบ มันจะมีปัญหาบ้าง มันจะมีอุปสรรคอะไรบ้างอะ แต่ไม่เคย ไม่เคยปล่อยมือจากกันเลยเนาะ หรือเขาเห็นความรักในดวงตาของคนสองคนอะ ที่มันมีน้ำหนักใกล้เคียงกันอะ มันดูแล้วมันชื่นใจ เห็นคนสองคนพยายามจะประคองกันไปอะ เห็นคนสองคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันนะคะ เราคิดว่าคุณน่าจะมี energy พลังงานที่แบบสว่างแล้วก็อบอุ่น จนเขาก็น่าจะสัมผัสได้จาก ความรักความตั้งใจดีที่คุณมี คือ คือตัวตนของคุณเฉยๆอะนะ คือแบบว่าถ้าตัดความว่าเป็นแฟนเพื่อนออกไปก่อนนะ คือถ้าเป็นเพื่อนก็น่ารักมากๆเลย เขาก็อยากคบเพื่อนหรืออยากมีเพื่อนแบบนี้แหละ แต่พอ คุณเป็นมากกว่าเพื่อนของเพื่อนเขาก็คือมาเป็นแฟนหรือว่ามากกว่าเป็นคนที่เพื่อนเขารักอะไรอย่างเงี้ย มันดูแล้วมันรู้สึก อบอุ่นใจไปด้วยนะคะ อบอุ่นใจไปด้วย ดีใจกับเพื่อนด้วยที่เพื่อนได้มีคู่ครองที่ดี มีคนดีๆในชีวิต มีคนที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่ อยู่ทั้งยามทุกข์ยามสุข เราก็ เราว่าแอบอิจฉานิดๆได้เลยนะ คุณสองคนนี่รักกันเวอร์วังมาก <laughs> Energy ความรักกระจัดกระจายคือแบบ อื้อหือ จะหวานแหววน่ารักไปไหนนะคะ ดูมีความสุขกันทั้งคู่เลยอะ ดูแบบ ใจอิ่มใจฟูเนาะ มันเหมือนแบบคู่แมทสองคนที่มัน มัน มันหากันจนเจออะ แล้วก็ได้มา อยู่ด้วยกันหรือว่าได้คบกันอะ เป็นอะไรที่แบบเหมือนนิยายเนาะ เหมือนนิยายตามหาความรักกันสองคน ต่างคนต่างไปเจอนู่นนี่มาจนท้ายที่สุด คนจะเป็นคู่กันยังไงก็จะต้องได้เจอกันได้อยู่ด้วยกันจนได้ เขารู้สึกแบบนี้นะ แล้วรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคู่ที่ดีให้กับเพื่อนเขาด้วย เป็นตัวอย่างที่ดี นำพาเพื่อนเขาไปใน ทางที่ดีนะคะ เขาน่าจะได้เห็นมุมอะไรที่แบบ เขาไม่ค่อยเห็นมาก่อนในแววตาของเพื่อนเขานะ แบบ อาจจะเป็นคน แข็งๆก็อาจจะแบบมี มุม อ่อนไหวอ่อนหวานกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนจากคน ถึก <laughs> บึกบึนก็แบบมีโมเมนต์อ่อนโยนอะไรกับเขาบ้าง เหมือนคุณไปละลายใจเพื่อนเขาได้อะ ซึ่งเขาคิดว่า นึกไม่นึกไม่ฝันว่าว่าจะจะมีคนที่ ทำได้ในลักษณะนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นเพื่อนเขาก็น่าจะเป็นคนที่อาจจะเอาใจยากประมาณนึงก็ได้ ไม่น่าจะมีใครที่แบบ เอาชนะใจเขาเพื่อเพื่อนเขาได้แบบง่ายๆก็ได้นะคะ เป็นคนที่มา มาทำให้เพื่อนเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดี เป็นคนที่ดีมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีความสุขจนเขาสัมผัสได้เลยแหละ เหมือนแบบหมดห่วงละ <laughs> ฉันดีใจกับแกด้วย หายห่วงละ เจอคนที่ดีแล้ว ก็ขอให้ดูแลกันไปนานๆนะคะ เรารู้สึกว่าเขาเอาใจช่วยนะ เอาใจช่วยในคู่ของคุณ แต่เรา แต่ อีกใจหนึ่งเราคิดว่าเขารู้สึกว่า ยังไงมันก็ผ่านกันไปได้ไอ้สองคนเนี่ย มันผ่านกันมาได้ขนาดเนี้ย คือแบบ เขานึก นึกไม่ออกว่าจะมีอะไรมาพรากคู่คุณจากกันได้อีกต่อไปแล้วนะ เรื่องบางเรื่องอาจจะแค่เวลาค่ะ ถ้าเป็นรักทางไกลเนาะ อาจจะแบบแค่เวลาทำวีซ่าผ่านหรืออะไรนู่นนี่นั่นนะคะ แต่เดี๋ยวท้ายที่สุดเดี๋ยวก็คงได้อยู่ด้วยกันนั่นแหละ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันเนาะ Oh my god อยากจะกรี๊ด กรี๊ดได้ไหม Ten of Pentacles โหย คือ คู่รักแห่งปีเลยเนาะ เอารางวัลไปเลยนะคะ ยกให้ คือเขามองว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมมากๆด้วยประการทั้งปวงทุกสิ่งทุกอย่างดลบันดาล เหมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากได้บนโลกใบเนี้ย เพื่อเพื่อนเขาอะ คือบางบางบางเรื่องบางหน้าที่อะเป็นเพื่อนกันทำแทนไม่ได้ใช่ไหม เขาไม่สามารถมาเป็นแฟนเพื่อนคุณได้ คือนี่แหละ การได้เห็นเพื่อนมีคนรักที่ดีอะมันก็ที่สุดของของความสุขในฐานะเพื่อนคนนึงใช่ไหมที่แบบมีความหวังดีอะแล้วก็มีความปรารถนาดีด้วยความจริงใจ เขาก็ดีใจนะคะ ที่เพื่อนเขากำลังจะสร้างครอบครัวที่สวยงามอย่างที่เรารู้สึกว่าเพื่อนเขาน่าจะเป็นคนดีนะ แต่แบบยังไม่ยังไม่มีใครทำให้เพื่อนเขาสมหวังสักทีอะมีความสุขสักที เจอสักทีอะแบบเออ โล่งอกโล่งใจมีความสุขอบอุ่นไปหมดเลย คือคุณกลายเป็นดอกไม้ที่แบบทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันงดงามไปหมดเลย เพื่อนเขาก็มีความสุขครอบครัวก็มีความสุข ตัวคุณก็มีความสุข แล้วคุณก็กำลังจะไปสร้างครอบครัวที่มีความสุข ให้คะแนนเต็มสิบไม่หักเลยสักคะแนนนะ ขนาดนั้นน่ะ แฮปปี้ขนาดนั้นดีใจมากขนาดนั้นนะคะ ดีใจแทน อืม คือเชียร์เลยแหละ เชียร์ให้ให้ได้แบบผ่านทุกเรื่องราวไปด้วยกัน เชียร์ให้ได้ดูแลกันตลอดไปนานที่สุดเท่าที่ เอ่อ สวรรค์จักรวาลจะให้เวลามา มันชีวิตคนเราเนาะ คือความสุขมีได้หลายแบบ ความสุขของการมีคู่ก็เป็นความสุขแบบนึง แล้วเราคิดว่าในสายตาของเขาอะ เพื่อนเขาน่าจะมีทุกสิ่งทุกอย่างแหละ ถ้าจะขาดก็ขาดเรื่องนี้แหละ แล้วเขาก็ได้รับมันแล้วอะ คือนี่แหละ สบายหายห่วงนะคะ ดีใจสุดๆเลย ดีใจขอบคุณที่อะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้คุณสองคนได้มาเจอกันนะคะ ได้มารักกัน ได้มาดูแลกัน ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย